การจัดการเรียนรู้ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ควรมุ่งเน้นให้นักเรียนพัฒนาทักษะกระบวนการคิดของตนเอง และพัฒนาทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์ ได้อย่างเต็มศักยภาพ และมีประสิทธิภาพสูงสุด ดังนั้น การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ของครู จึงเป็นกุญแจสำคัญในการพัฒนาศักยภาพทางคณิตศาสตร์ และทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์ของนักเรียน ดังนั้น ครูควรออกแบบกิจกรรม เพื่อมุ่งเน้นทักษะกระบวนการคิด และให้นักเรียนร่วมกิจกรรมในชั้นเรียน ร่วมกันสร้างองค์ความรู้ในรายวิชาคณิตศาสตร์ รายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 เรื่องความต่อเนื่องของฟังก์ชัน นายโยธินสุขสาร คือผู้สอน นักศึกษาชั้นปีที่ 5 สาขาวิชาคณิตศาสตร์ คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู โรงเรียนนารีนุกูล สิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้ในเรื่องความต่อเนื่องของฟังก์ชันในคาบนี้ คือนักเรียนสามารถอธิบายวิธีการตรวจสอบความต่อเนื่องของฟังก์ชันได้ และสามารถให้เหตุผลในการอธิบายว่าฟังก์ชันที่กำหนดให้ต่อเนื่องที่จุดใด ๆ หรือไม่ ดังนั้นการเรียนจึงมุ่งเน้นให้นักเรียนเรียนเพื่อเข้าใจความหมายอย่างลึกซึ้ง เพื่อเชื่อมโยงไปสู่นิยามของความต่อเนื่องของฟังก์ชัน เรื่องความต่อเนื่องของฟังก์ชันนะครับ ถ้าพูดถึงความต่อเนื่องของฟังก์ชันเรานึกถึงอะไร คำว่าต่อเนื่องเนี่ยเรารู้สึกว่ายังไงกับคำว่าต่อเนื่อง แบบนี้ต่อเนื่องไหมครับ
ไม่ต่อ ไม่ต่อค่ะ
แบบนี้ต่อเนื่องไหม
ไม่ต่อค่ะ
แบบนี้ต่อ ไม่ต่อ แบบนี้ต่อไหม
ต่อค่ะ
ต่อเราสังเกตว่า คำว่าต่อ เอาคำนิยามของเราสั้นๆคำว่าต่อเนื่องของมันคืออะไร ไม่ขาดถูกไหมหรือเป็นประมาณไหน
ก็ต่อไปเรื่อย
ต่อไปเรื่อยๆสมมุติว่าครูสนใจอยู่จุดจุดหนึ่ง ครูสนใจอยู่จุดจุดหนึ่ง จุดนี้นะ คำว่าจุดนี้จะเป็นจุดที่ต่อเนื่องไหม แสดงว่าจุดนี้ต้องเป็นจุดอะไร จุดเชื่อมถูกไหมครับ มันต้องเป็นจุดเชื่อม จุดเชื่อม สนใจเนี่ยจะเป็นการหาค่าของฟังก์ชัน การหาค่าของฟังก์ชันทำยังไงครับ อ้อธนิตาการหาค่าของฟังก์ชันเป็นไงลูก หายังไง แทนค่าลงไปเลยไหม อ้อม
ค่ะ
การหาค่าของฟังก์ชันเนี่ยลูกหายังไง ก็คือแทนค่าลงไปเลยใช่ไหมครับ แทนค่าแบบ 100% แทนค่าแบบ 100% ทีนี้ คำว่าลิมิต ก็แทนค่าเหมือนกันแต่แทนค่าแบบ 99.99% เอ อ้อม อ้อม ฮัลโหล <laughs> อ้อมได้ยินเสียงครูไหม
L สอง L สองหรือเปล่าครู
ค่าของ f of a มีค่าเท่ากับ L 2นะ ทีนี้เธอมาดูค่าของลิมิต ลิมิตคือ ลิมิตก็มีสองข้างใช่ไหมลูกลิมิตฝั่งซ้ายกับลิมิตฝั่งขวา ลิมิตทางซ้ายลิมิตของ f of x เมื่อ x เข้าใกล้ a ทางซ้ายมีค่าเป็นเท่าไหร่ลูกอ้อม ขึ้นมา มีค่าเป็นเท่าไหร่เข้าใกล้อะไรมันมีค่าเข้าใกล้อะไร
L หนึ่ง
มัน แต่ลิมิตก็เลยมีค่าเท่ากับ L 1เห็นไหมว่าค่าของลิมิตเนี่ยมันไม่ได้เป็น 100% มันเป็นค่าที่เข้าใกล้ อันนี้ล่ะลิมิตของ f of x เมื่อ x เข้าสู่ a ทางขวา มีค่าเป็นเท่าไหร่ลูกดูนะเข้าสู่ a ทางขวา มีค่าเป็น L
L สอง
ก็คือปกติเขาจะให้นิยามมาเลย นิยามมาเราก็ไม่รู้ว่าความหมายมันคืออะไรทำไมมันต้องเป็นนิยามนี้ เข้าใจไหมครับ ทีนี้ เราจากกราฟเมื่อกี้3กราฟเราเห็นว่าอะไรกราฟจะต่อเนื่องครูจะพาสรุปนะกราฟจะต่อเนื่องก็คือลิมิตฝั่งซ้ายกับต้องเท่ากับอะไรลูก ลิมิตของ f of x เมื่อ
จะต้องเท่ากับลิมิตฝั่งขวา
x เข้าสู่ a ทางซ้าย ลิมิตฝั่งขวาแล้วก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ มีค่าเท่ากับอะไรด้วย ค่าของ ฟังก์ชันด้วย ถูกไหมทีนี้2ตัวนี้มันถูกรวมกัน อันนี้ก็เป็นใบงานฝากทำใน ส่งใน getubon.com โอเคนะครับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ แหล่งเรียนรู้เพิ่มเติม www.getubon.com เป็นเว็บไซต์สำหรับให้นักเรียนศึกษาค้นหาความรู้เพิ่มเติมในรายวิชาคณิตศาสตร์ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้เพิ่มเติมนอกเหนือจากในชั่วโมงเรียน นักเรียนสามารถส่งงาน ดาวน์โหลดใบความรู้ และสามารถดูคลิปเพิ่มเติมที่ครูจัดทำไว้ เพื่อให้การเรียนการสอน ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ